สองเดือนนะครับ
สองเดือนได้นะครับ
ครับ
กลับมาเข้าค่ายฟิตซ้อม
ช่วงเก่งกาจนิดนึง
กลับมาโอ้โหมีองค์มีอืดไปหน่อยนะ
หายไปสองปีนะครับนี่หายไปสองปี
ครับ
รู้สึกเป็นไงมั่ง
ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้น
ครับ
ระดับระดับนี้ต้องตื่นเต้นด้วยเหรอ
ก็มันหายไปนานนะครับ
<laughs> มันนานจนตื่นเต้นนะนะ
ครับ
นะครับ แล้วเรา คู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้เลือกใครมาช่วยบ้าง
ก็มีเพชรมหาชนครับแล้วก็แสงวันชัยครับแล้วก็น้องๆใน
อืม นะ ต้องเอาไซส์ใหญ่ๆมาช่วยแล้วนะ
ครับ
นะครับผมก่อนหน้านี้เราหายไปเราชกร้อยเท่าไหร่
เก่งกาจ
โอ้ไม่ ไม่ไม่จำไม่ได้แล้วครับครับ
จำไม่ได้ <laughs> แต่กลับมานี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ถือว่าใหญ่นะ
ก็ใหญ่ครับ
ใหญ่นะนะครับผมอ่ะแล้วอีกคนนะเก่งกล้า
ครับ ก็มาด้วยครับแต่คุมน้องวิ่งอยู่ครับ
อ๋อมาคุมน้องแต่ยังไม่ได้ชก
ครับ
แล้วมาซ้อมด้วยกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้ว
ครับ
เก่งกาจ
นะครับผม
เอาไปโอ้ก็
เนื้อตัวนี่ยังเพิ่งกี่เปอร์เซ็นต์เอง
ก็ ประมาณ แปดสิบครับ
เออถ้าเก้าสิบร้อยหนึ่งนี่โอ้โหหาตัวสู้ยากนะ
ก็ ครับผม
<laughs> วันนี้จะจัดการเข่าสูงยาวไงดี
ก็ ต้นๆก็ เก็บแรงไว้ก่อนครับ
เออแล้วก็ประมาณตัวเองอะนะ
ครับผม
นะไม่อยากเร่งเยอะ
ครับ
นะครับผมอ้าวฝากพี่น้องหน่อยเราคนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดปีคนจังหวัด
ชุมพรนะครับ
ชุมพรนะครับปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกสิบสองหกสิบสาม
หกสองหกสามเลย
ครับ
โอ้เราฝีมือ
ครับผม
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวาสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกห้าหกหกนี่
อ่าเอาฝากพี่น้องชาวชุมพรหน่อยครับช่วยเชียร์เลย
ก็คืนนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมเกครับครับ
เฮ้ย มวยบ้านผมนะ
อ่าหายไปร่วมสองปี
เก่งกาจครับเก่งกาจมีแฟนๆถามเข้ามาบอกหลายคนเลย เป็นไงบ้างหายไปไหนมา
ก็กลับไปอยู่บ้านช่วยแม่ <laughs> ขายของครับ
เออ ขายของอยู่บ้านเนาะ
ครับ
เอฟ ซี เรานี่น่าจะคิดถึงพอสมควรบอกถามไม่หน่อยเก่งกาจหายไปไหนมา
ก็
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างอยู่บ้าน
ก็
คิดถึงมวยบ้างไหม
คิดถึงครับดูมวยทุกวันเลยครับอยู่บ้าน
ดูมวยทุกวันเลย
ครับ
อึดๆอยู่บ้านคนเดียว
<laughs>
<laughs> เออเอาจริงๆเก่งกาจมีนักมวยที่ชอบบ้างไหม
มีครับ
ชอบใครเก่งกาจ
ชอบประกรณ์ครับ
ประกรณ์
ศักดิ์น
นอมวยบู
ครับก็เคยเคยอยู่ด้วยกันครับก็เลย
ครับ ครับผมโอเคคืนนี้เจอกับใครนะเก่งกาจ
เจอกับขุนพลเอกครับ
ขุนพลเอกเคยดูได้ดูฟอร์มการชกเข้ามาบ้างไหม
ก็เคยครับเคยผ่านผ่านดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหนยังไง
มวยเข่าครับ
แล้วเราล่ะ
ก็ฝีมือครับ
ฝีเขาเจอฝีมือนะ
ครับ
กลับมาหลังจากหายไปกี่นานแค่ไหนเนี่ย
ก็ประมาณเกือบสองปีครับ
เกือบสองปีเลยไปสุดท้ายเราชกที่เวทีไหนเดี๋ยวถ้าถามว่าชกกับใครอาจจะลืม
ชก
เวทีไหนจำได้ไหม
น่าจะชกที่นี่ครับในสมุทรชกที่นี่ครับ
เออ
ครับ
ดูในสมุดด้วยชกที่นี่แต่ว่าคู่ชกนี่จำได้ไหม
ครับ น่าจะซูเปอร์แบ็คนะครับ
อืมเป็นไงบ้างไปละก่อนที่จะหายไปชนะหรือแพ้
แพ้ครับแพ้มาแทนครับวันนั้นเลย
แพ้ อืมยังจำได้อยู่วันนี้กลับมาซ้อมที่จิตเมืองนนท์
ครับผม
อืมก่อนหน้านี้เราซ้อมที่ไหนก่อนก่อนหายไป
ก็ซ้อมที่นี่แหละครับ
ก็อยู่จิตเมืองนนท์อยู่แล้ว
ครับอยู่จิตเมืองนนท์อยู่แล้ว
อ่าเห็นมีคนถามมานะครับโอเคฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ก็คืนนี้ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับกลับมาดูอีกภาคหนึ่งของเก่งกาจกันครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Sor Phattanachai ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรจะถ่ายมาฝากเพื่อนๆแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ